จนถึงขณะนี้ยังไม่ได้ข้อยุตินะคะกรณีคำสั่งของกสท.ที่ให้ช่อง 3 ยุติการออกอากาศด้วยระบบอนาล็อกนะคะและวันพรุ่งนี้ก็มีกำหนดว่าจะหารือกันเพิ่มเติมระหว่างกสท.และตัวแทนของช่อง 3 ค่ะ ความชัดเจนการออกอากาศผังรายการช่อง 3 ระบบอนาล็อกในช่องดาวเทียมและเคเบิลทีวีก่อนหน้านี้ถึงแม้ที่ประชุมคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ของกสทช.มีมติให้ผู้ให้บริการโครงข่ายถอดผังรายการออกจากช่องภายใน 15 วัน ล่าสุดวันนี้คณะกรรมการมีความเห็นว่าให้ช่อง 3 แต่งตั้งผู้มีอำนาจในการตัดสินใจหารือกับบอร์ดกสท.ทั้งคณะเพื่อหาทางออกร่วมกันในวันพรุ่งนี้เนื่องจากช่อง 3 ระบุว่ามีปัญหาที่ต้องจ่ายค่าสัมปทานให้ทั้งช่อง 9 และกสทช.จากการประมูลทีวีดิจิตอล
ไม่ใช่ คือเราไม่ได้บอกจะหาช่องให้ คือหมายความว่าเขาจ่ายสัมปทานสำหรับช่องอนาล็อก1ช่องใช่ไหมครับ เขาจ่ายค่าใบอนุญาตสำหรับช่องดิจิตอล1ช่อง เขา คิดว่าควรที่จะมี2ช่อง เพราะเขาจ่าย2ทางถูกไหมครับ แต่ในอย่างกรณีของช่อง7เขาคิดว่ามันเป็นช่องทางที่มันเป็นช่องเดียวกัน มันก็เลยกลายเป็น1ช่อง เพราะฉะนั้น solution ทางที่1ก็คือถ้าเขาจ่าย2ทางเขาก็มี2ช่อง solution ที่2ถ้าอยากให้มันเป็นช่องเดียวกัน มันก็ต้องหาทางที่จะทำให้จ่ายทางใดทางหนึ่ง
เพราะว่า
ก่อนหน้านี้ผู้บริหารช่อง
โครงข่าย
3 ยืนยันถึงเหตุผลที่จะไม่นำผังรายการอนาล็อกออกอากาศคู่ขนานในช่องรายการทีวีดิจิตอลเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายสูงและมีภาระเกี่ยวกับการจ่ายสัมปทาน
ยังไม่ได้ทำ กล่องก็ยังไม่ แต่ว่าเราทำงานไปก่อนแล้วปรากฏว่าเราทำงานไป มันมีความลอยที่เยอะ
และการนำผังอนาล็อกไปออกอากาศในช่องดิจิตอลอาจจะกระทบต่อการผลิตรายการที่มีอยู่แล้วซึ่งช่อง 3 มีแนวทางพูดคุยกันเองก่อนเกี่ยวกับการออกอากาศแบบคู่ขนาน
ทั้งนั้นผมยกตัวอย่างนะครับช่อง3 3มีรายการของกระแมอยู่นะเราจ้างเขาทำทันทีที่เอา สัญญาณของช่อง3มาทับนะฮะรายการนี้ก็หายไปนะครับผมมีโอกาสถูกฟ้องร้องนะ เพราะว่าไปจ้างเขาแล้วเนี่ยเสร็จแล้ว ผมดึงเขาออกไปแล้วเอาเขาไปที่ไหนล่ะครับ นะเขาเสียหายเพราะว่าเขาไปลงทุนเขาไปเช่าห้องส่งทำรายการมันพันกันไปหมดนะแล้วเขามีข้อผูกพันกับ ทางเอเจนซี่โฆษณาด้วย
ขณะที่เครือข่ายภาคประชาชนเฝ้าระวังสื่อวิทยุและโทรทัศน์เตรียมยื่นหนังสือต่อพลเอกธเรศ ปุณศรีประธานกสทช.ในวันพรุ่งนี้เพื่อขอให้กสทช.มีคำสั่งยกเลิกสัญญาสัมปทานระหว่างช่อง 9 อสมท.กับช่อง 3 ด้วย อีกหนึ่งในความพยายามของกสทช.ที่ผู้คนก็มองว่าน่าจะช่วยเพิ่มการรับชมทีวีดิจิตอลได้มากก็คือการแจกคูปองเพื่อเป็นส่วนลดในการซื้อทีวีดิจิตอลหรือว่ากล่องรับสัญญาณนะคะซึ่งดีเดย์ก็จะเริ่มแจก 6 ตุลาคมนี้ขณะที่ก็จะมีการประชุมเพิ่มเติมกันด้วยนะคะถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาโครงข่ายของช่อง 9 ในการออกอากาศระบบดิจิตอลที่ล่มไปก่อนหน้านี้ค่ะ ปัญหาโครงข่ายสัญญาณแพร่ภาพของช่อง 9 ที่เกิดขึ้นขัดข้องเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนานกว่า 7 ชั่วโมงจนส่งผลกระทบต่อสัญญาณภาพออกอากาศของช่องไทยรัฐทีวี Voice TV และ Spring News รวมทั้งช่อง 9 Kids และช่อง 9 HD จอดำ รวมถึงวันนี้ก็เกิดจอดำอีกครั้งนะคะแต่ว่าเป็นช่วงระยะสั้นๆที่ประชุมบอร์ดมอบหมายสำนักงานกสทช.สอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อเตรียมใช้มาตรการทางปกครองเสนอในวันที่ 22 กันยายนนี้และทางสำนักงานกสทช.นัดผู้ประกอบการโครงข่ายทุกรายหารือเพื่อสร้างความมั่นใจ ขณะที่ทีมวิศวกร ThaiPBS ยืนยันความมั่นใจในโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบดิจิทัลที่มีอยู่ว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อทั้งผู้เช่าใช้โครงข่ายและผู้ชมซึ่งขณะนี้โครงข่ายของ ThaiPBS ถือว่ามีจำนวนมากที่สุดครอบคลุม60% ของจำนวนครัวเรือนทั้งประเทศจำนวน 46 จังหวัดรวม 15 สถานี 15 สถานีหลักและ 1 สถานีเสริม
สำหรับโครงข่ายThaiPBS นะครับเรา ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจนะครับในการที่ออกแบบระบบเอาไว้นะครับ อย่างที่ได้บอกไปมีทั้งระบบหลักและก็ระบบสำรองนะครับ อันนี้สร้างความมั่นใจให้กับผู้ใช้บริการโครงข่ายได้
ส่วนความคืบหน้าการแจกคูปองส่วนลดทีวีดิจิตอล 690 บาท วันนี้สำนักงานกสทช.ประกาศว่ามีด้วยกัน 21 จังหวัดนำร่องนะคะซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีสัญญาณโครงข่ายดิจิทัลครอบคลุมไม่น้อยกว่า80%ได้แก่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี สมุทรปราการ ปทุมธานี นครปฐม อยุธยา สมุทรสาคร อ่างทอง สิงห์บุรี ระยอง หนองคาย สุพรรณบุรี สุโขทัย อุดรธานี ฉะเชิงเทรา พัทลุง สมุทรสงคราม สงขลา นครนายก ราชบุรี และจังหวัดชัยนาท เป็น 21 จังหวัดนำร่องนะคะ ที่กสทช.จะเริ่มส่งคูปอง ทีวีดิจิตอลล็อตแรก จะส่งผ่านทางไปรษณีย์เพื่อแจกจ่ายให้ประชาชนวันแรก 6 ตุลาคมนี้ค่ะ เร็วกว่ากำหนดเดิมที่จะแจก 15 ตุลาคม
เราจะแจกไปเฉพาะจังหวัดที่มีโครงข่ายที่ครอบคลุมไม่น้อยกว่า 80% 21 จังหวัดก่อนนะครับ จังหวัดส่วนที่เหลือเนี่ยจะมีการเชิญผู้ให้บริการด้านโครงข่ายเข้ามา หารือกันก่อนนะครับ ว่าถ้าเราแจกออกไปภายในต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ย เขาจะสามารถให้บริการ cover พื้นที่ได้ไม่น้อยกว่า 80% หรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าแจกออกไปแล้วเนี่ยไม่สามารถให้บริการได้ครอบคลุมพื้นที่ 80% เนี่ยเราจะยังไม่แจกออกไป
พร้อมกันนี้สำนักงานประกาศรายชื่อบริษัทที่ผ่านคุณสมบัติเข้าร่วมโครงการคูปองกับกสทช.แล้วเฉพาะวันนี้รวมทั้งหมด 16 บริษัทและจะประกาศรายชื่อบริษัทครั้งถัดไปวันที่ 30 กันยายน 2557 ค่ะ สำหรับการออกอากาศโครงข่ายของ ทางThaiPBS นะคะเพื่อเป็นแม่ข่ายในการแพร่ภาพทีวีดิจิตอลขณะนี้อย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่มี 15 สถานีหลักและ 1 สถานีเสริมนะคะครอบคลุมครัวเรือนทั้งหมดประมาณ 60% ในการรับชมทีวีดิจิตอลค่ะจะเห็นว่าขณะนี้ก็กระจายไปหลายๆพื้นที่เกือบจะครบแล้วนะคะในประเทศไทยค่ะโดยสำหรับโครงข่ายระบบทีวีดิจิตอลใน มีทั้งหมดใน 16 จังหวัดนะคะก็คือกรุงเทพ นครราชสีมาเชียงใหม่ สงขลา และมีที่ระยองอุบลราชธานีสุราษฎร์ธานีสิงห์บุรีค่ะ ขอนแก่น อุดรธานีสุโขทัย ร้อยเอ็ดเชียงราย สระแก้ว นครสวรรค์และหัวหินนะคะ ก็เป็นพื้นที่ที่ครอบคลุมการให้บริการได้ประมาณ 60% นะคะของครัวเรือนต่างๆที่